บัดนี้ ครั้งที่ สามสิบห้า ตรงกับวันที่ สิบสี่ เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้า นายอติเทพ ผู้ครองนาค เฟซบุ๊ก อติเทพ รหัส สามศูนย์เจ็ด ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้า เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุอัตตาคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสักกโมกทัง สัคเคกาเมจรูเปสิริสิ นัตตรัตเตจันทลิเขวิมาเน ทีเประเถจคาเมตรุวนคหเนเคหวะ ทุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชลถาลวิสเมยคัมพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวจนังสาทบูเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมพทันตา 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 บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสถิเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถหัตถายะสัพพปานีนังปุเรตวปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทถวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานีนังปุเรตวปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทถวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานีนังปุเรตวปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทถวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปจมะเตหิภิกขุสเตหิสเพหิวะอรหะเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาหุนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ อัตโคจตุนังสุทวัสกายิกานังเทวานังเอตัสสหิอยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะ จัตถิงปจมะเตหิภิกขุสเตหิสพเพหิวะอรหะเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาหุนติภควันตังทัสนายะภิกษุขังคัจจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยมะอุปสังกมิตวาภควันโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยมาติ อัตโขตาเทวตาเสยทัปปิ นามะพลวาปิลุโสสัมมัญชิตังวาพหังสัมปสาเลยะปสาลิตังวาพหังสัมมัจเจยะเอวะเมวะสุทาวเสสุเทเวสุอัตระหิตาภควะโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยภวะนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมัสสมยังทักขิตาเยวะอปราทิตสังคันติ อัตโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตัตระภิกขโวสัมมาทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารถีวะเนตานิคะหิตวาอินทรานิรคันติปฏิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเชตวาคีลังเจตวาปลีคังอินทคีลังโอหัจจเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจขุมะ ตาสุทันตาสุสุนคาติ อัตโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกติพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอปายะภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรนสันติติ อัตโขภควาภิกขุอมตสิเยภุยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุ เทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมายวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเจยถาปิไมหังเอตระหิ เยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเจยถาปิไมหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิติยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเททิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ ตังสุนาถสาธุกังมนสิกโรธะ ภาสิสามีติเอวันพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกะมนุกัสสามิ ยัตถะ ภุมมาตติสิตา เยสิตาสิริคัพพลังปหิตตาสมาหตา ปุถุสีหาวลีสันเลนาโลหะ มหังสา ภิสัมพุโน โอทาตมะนสาสุทธาวิปัสสันนมาวิลา ภิญโญปจัสสเตยตวาวเนกปิลวัฏเว ตโตอมันตยิสถาสาวเกสาสเนละเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกโว เทจะอัตตปมะกลุงสุตวาพุทธสตนัง เตสัมปตุระหุญาณังอมนุสสา นัทสนัง อเปเกสตะมัทธขุงสหัสสังอัฏฐสตริง ตตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานมัทธ สุง อเปเกนันตมัทธขุงทิชาสภาพุชาอหุง ตัญจะสพังอภิญญายะววิขิตวานะจักขุมา ตโตอมันจิจิสัทธาสาวเกสาสเนละเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกโว เยโวหังกิติยิสามิคิราหิอนุบุพพโส สตสหัสสาวยขาภุมมากปิลวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันตุยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชสหัสสาหิมะวตายคานานัตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันตุยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิลาติสหัสสายขานานัตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันตุยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสัสสหัสสายขานานัตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันตุยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง วิสามิตาปัจจสตายขานานัตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันตุยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรรัจกะหิโกเวปุลสะวิเนสนัง ปิญโยนังสตสหัสสังยขานังปยิรุปาสติ กุมพิโรรัจกะหิโกโสปะคะสมิติงวนัง ปุริมันจะติสังราชาทัตตละโทปสาสติ คันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทมานามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขีนันจะทิสังราชาวิรุโหตัปปสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส พุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทมนามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส พุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทมานามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปสาสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหะโวอันธมานามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสัง ทัตตะละโถทักขิเวนะวิรูปักโข ปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทันละมานาอทังสุวเนกปิลวัตเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวิจะนิกาสถา มายากุเทนตุเวนเทนตุวิภูจะวิภูโตสหะ จันทะโนกรมัสเสโทจะกิโนคันทุดิทันทุจะปนาโทโอปปัญโยจะเทวสูโตจะมาเตลิ จิตตเสโนจะคันทโพนโดราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรุสุริยวัจสา เอเตจันเดจราชาโนคันธภาสหราชุภิ โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาถาคูนสภานาคาเวสาลาสหตัญชกา กัมพลสัตตลาอาคูปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทตารถาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสปะคะสมิติงวนัง เยนะคราเชสหสาหรันติ ทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขู เวหายสาเตวนมัจจปตตา จิตราสุปันนาอิสิเตสนามัง อภยันตคานาคาราชานามาสิ สุปันนโตขีมมกาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุปหยันตา นาคาสุปันนาสรมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา ภาละโตวัสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมูจีสหะ สตัญจะผลิปุตตานังสพเพเวโรจนามกา สันไนหิตวาพลิงเสนังละหะหุพัทมุปาขมุง สมาโยธานิพัทันติภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโทวายโยตถาคมุงวรุณา วรุณาเทวาโสโมจะยสสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสสิเตทัสทากายาสเพนานัตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอัจมาจะทุเวยมา จันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรขิตา สุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรขิตา นักขัตตานิปุรขิตวาอาคูมันทวลาหกา วสุนังวสโวเสโถสโคปาคปุรินทโท ทัสสีเตทัสทากายาสเพนานัตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาถาคูสหภูเทวาชละมักสิริขาลิวะ อลิทกาจโลชาจะอุมมาบุพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอุจจาจะอเนชกา สูเลยยะลุจิลาอาคูอาคูวาสวเนสิโน ทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามนุสสามนุสุตมาทักขิตปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาถาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปรคะมหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุขากรุมหาอรุณาอาคูเวคะนัสสะสหโอทาตะไคหาปโมขาอาคูเทวาวิจักนาสทามตาหาระคชามิสกาจยสสิโนทานะยังอาคาปชุโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสิโนมุทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากันทกาจยสสิโน สัมพิตกาลามัสเสถาโชติมานาจะอาสวานิมมารณติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังสเถเตเทวนิกายาสพเพนานาตวนิโนนามันวะเยนะอาคันจุงเยจันเยทัสสิสาสหปวุตชาติมะคีลังโอคตินนมะ นาสวังทักเขโมคตลังนาคังจังทังวะอสิตาติตัง สุภมาปรมโตจะปุตตาอิทิมันโตสหสนังกุมาโรติโสจะโสปาคาสมิติงวนังสหัสพัมมโนกานังมหพัมพิติถาติอุปปันโนชุติมันโตวิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสตาอิสลาอาคูปัจเจกตะวัติโนเตสัจจะมัจโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกัน เตสินเทเทเวสภามกีมาลาเสนาอภิกามิปันสกันหสัพมันทิยังเอถาคันหถาพันธะถะลาเคนะพันธมุทโว ตมันตาปริวาเรถะมาโวมุจิถะโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันหเสยังอเปสยิปานินาตละมาหจะส ลังกตะ วานะเพระวังยถาปวุสโกเมโคธนยันโกสวิชุโก กถาโทปัตุวาทันติ สัมพุทโธอสยังวเสตัญจังสัพพังอภิญญายะววิคิตวานจักขุมาตโตอมตยิสถาสาวเกสาสเนระเตมาลาเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกโว เตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธสาสนังเวตลาเคหิปักกามุงเนสัง โลมัมปิอัญชยุงสัพเพพิ ตะสังฆามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหพุเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นโมเมพุทธเตชะสารัตนะตยะธัมมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวา นารายปะละเมสุระสิทธิพัมมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทาภูตังคังคาจะธัมมะชัยประสิทธิภวันตุเต ชัยชัยธรณิธรณีอุตถิอุตทีนทินทีชัยชัยคคนละตนละนิสัยนิไรสายเสนะเมรุราชพลนรจีชัยชัยคัมภีรโสมพีทาเค ทะนาคีปีศาจภูตากาลีชัยชัยทุนิมิตาโรคีชัยชัยสิงคีสุธาทานะมุขชาชัยชัยวรุณมุขสัตราชัยชัยจัมปาทินาทกุลคันโทชัยชัยขจโคนรตุง สุกระภูชงสหิพยัคฆทีปา ชยชยบรุณะขะ ยตาชิตาชิตาเสนะรีปุณณสุทธินรดี ชยชยสุขาสุขาชีวี ชยชยธรณีตะเลสทาสุชยา ชยชย ธรณีสารตินสทา ชยชยมังกราชรัชยาภักวะเค ชยชยบรุณยเข ชยชย ลักขเสสุภภูชเตชา ชยชยพัมเมนทคณา ชยชยราชาธิราชชาชัย ชยชยปัทวิงสพัง ชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธ สาวัง ชยชยมเหสุหโรหรินเทวา ชยชยพัมมาสุรโข ชยชยนาคูวิรุหโกวิรูปโข จันทิมา รวิ อินโทจะวิ นติโยจะกุเวโร วรุโนปิจะ อคีวายโยจะปาพุนโนกุมารโรทัตตระโถสโก อาถารสา มหาเทวาสิทธิตาปสาอาทโย อิสิโน สาวกาสภาชโยราโมภวันตุเต ชยธัมโมจะสังโฆจะสถา ปาโลจะชัยกัง เอเตนะชัยเตเชนะชัยโสถีภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมรัสสะจะปปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถา พมคณามเหสิโน ชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมรัสสะจะปปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโน ชโยปิพุทธสะสิริมโตอายัง มรัสสะจะปปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโน ชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโน ชโยปิพุทธสะสิริมโต อายังมารัสสะจะปปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาพมคณามเหสิโน จยันโตโพธิยามูเลสกยานันนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอคปโตปโมทติ สุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตัง สุขโนสุมุหุตโตจะสุยิตถังพัมมจาริสุปทักขินังกายากัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทีเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานะลพันตเถปทักขิเน เตอัฏฐลัทธาสุขิตาวิรูหาพุทธสาสเน อโรคาสุขิตาโหทะสห สัพเพหิยาติภิ สุนันตุโพนโตเยเทวะอัสมิงฐาเนอธิคตาทีฆายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพตาละคันตุสัพพสัตตานังละคันตุชินสาสนัง ยากาจิปัฏฐานะเตสังสัพเพ ปุเรนตุ มโนรถา ยุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสา วรหกา โลคาจุปัฏฐวาเตสังนิ วาเรนตุจะสัพพทา กายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถา ระหัง <coughs> บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควา สาวัตถิยังวิหารติเตเชวเนอนากปิ ทิสัสสะ อาราเมตตะละโขภควาภิกขุอามันติสิ ภิกขโวติ ภัททันเตติ เตภิกขุภควโตปัจจสุสุงภควาเอตทะโวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานัง จิตาวสาธาตุธัมมิทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจา ติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิ คติเทเสติ ปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภจติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยมตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชิชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภจติอุตานีกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติ วิวรติ วิภจติอุตานีกโรติ สัพเพธัมมาอนัตตาติ อินทมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภิธานุนัน ทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาอตินังนาวะคะเมยะนิปทิ กังกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถะตีตัมปะหีนันตัง อปะนัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนัญจะโยธัมมังตถะตถะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปังตังวิธานะรูหะเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัชเชวะกิจจมาตัพพังโก ชยามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคะรันเต มหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตะมะตันทิตัง ตังเว ภัทเทกรัตโตติ สันโต อาจิกขเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเรา ว่าของเรา ว่าตัว ว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน อุทังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมายามริตัพพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิตตยัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิตตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วตะ ที่ควรจะสังเวช อยังกายโย อจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ฉุนโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับ ปฐวิง ซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะลังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถัง หาประโยชน์ไม่ได้ อนิจจาวัตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทาวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้ว มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจะมะริสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเถวหังมะริสสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถสังขโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิญจิ ยังกิญจิกุสลังกัมมัง สัพเพหิ ภะเตหิ กตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุโภนโต เยเทวาอัฏฐสมิง ฐานีอคิคตาทีฆายุกาสัทธาหุนตุ สุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุ มาตาปิตาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพยาติกาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอายาติกาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยขา สัพเพเปตาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชชยา อายะสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพนักขัตตาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพสมาธินังสมิชชันตุโว บทบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา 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 ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธัมมาทาเนนะภวันตุภูชิตา โสถิงกโรนเตถะวิหารมันทะเล เทราจะมัชฌานาวกาจะภิกขโว สาลามิกาธนปฏิอุปสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสลา ตปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลา ภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสชชาตาอัตโวปปาติกา นินญานิกังธรรมบลังปจิตจเต สัพเพปิทุกขสากโลนตุสังขยัง ธาตุจิลังจตังธัมโมธัมมัทลาจะบุคลา สังโฆโหตุสมโควะหัตถายะจะหิตายะจะ อัมเหลักขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุทิงสัมปาปุเนยมะธัมเมอริยปเวทิเต ปสันนาหุนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนธัมสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุ วุธิภาวายสตานังสมิทธังเนตุเมทนิง มาตาปิตาจะอัจจรชังนิจังรักขันตุปุตตกัง เอวังธัมเมจราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขา ภยปัตตาจนิพยา โสกปัตตาจนิโสกา โหตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังบุญญสัมปทัง สัพเพเทวานโมทันตุสัพพสัมปสิทธิยา ทานังทัทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉตุเทวตาคตา สุมังคลคาถา โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขังพันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลและนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพร น้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญ ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อโมเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองทุกประการเทอญสาธุ